สวัสดี เอฟ ซี kaison Chanel ทุกท่านนะครับ วันนี้ kaison Chanel จะพา เอฟ ซี มาชมตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะครับ นี่ครับ ร้านแรกของวันนี้ครับ ร้าน เค เค French Fries Cheese ครับ ทุกรส ยี่สิบห้า บาทครับ อร่อยเด็ดสุดแล้วครับที่ตลาดวังน้อยครับ ร้านที่สองครับชาบูครับเสียบไม้ครับ นี่ครับลูกค้ารอเป็นแถวเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะกินชาบูหน้าหนาวครับ กินแล้วร้อนๆไม่ต้องเป่านะครับ ต้องร้านชาบูเสียบไม้เลยนะครับ ร้านนี้อร่อยเด็ดครับ ร้านที่สามครับฝักบัวครับ ร้านที่สี่กับข้าวทุกอย่างยี่สิบบาท จะหมดแล้วนะครับ ขนมโค้กป้าแสงเดือนครับ จะหมดเหมือนกันครับ ห้าถาดสุดท้ายแล้วครับกะเพราหมูกะเพราไก่ครับ เจ้าเดียวของตลาดวังน้อยครับ อร่อยเด็ดจริงๆครับ ร้านลาบครับนี่ครับ ร้านลาบก้อยน้ำตกซกเล็กครับอ่อมแซบอ่อมเนื้อครับ เนื้อย่างเสือฮ้องไห้ครับ นี่ครับร้านลาบขนมโคกบรรยากาศตลาดวังน้อยครับ วันนี้คึกคืนเหมือนกันครับร้าน
เพจใดนี่เพจใด
กดติดตามได้นะครับ ที่ YouTube ช่อง kaison Channel นะครับ มีร้านโรตีครับ อร่อยเด็ดที่สุดในวังน้อย เอาพิเศษไหม พี่สั่งแล้วพิเศษเมื่อกี้นี่ ไข่สองลูกยี่สิบบาทโหกินแล้วกรอบนอกนุ่มในมากเลย
เท่าไหร่
สั่งเหมือนพี่ดูดิ ไข่ใส่ทีละสามลูก นี่ครับ ขายดีมากครับ ร้านโรตีเจ้าเก่าเจ้าเดิม ตลาดวังน้อยเมืองใหม่ครับ
มาถามว่า
ได้ละร้านขนมจีนนะครับนี่ครับบรรยากาศตลาดวังน้อยครับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี ครับตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ